ในเดือนพฤษภาคมนี้ สว สองร้อยห้าสิบ คนจะหมดวาระลงไปต้องมี สว ชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนค่ะ ทั้งการกลั่นกรองกฎหมาย ตั้งกระทู้ถามรัฐบาล การเห็นชอบบุคคลเข้าไปทำงานในองค์กรอิสระ และเห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาสว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระบุเอาไว้ว่า สว สองร้อย คนจะต้องมาจากการเลือกกันเองของบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญใน ยี่สิบ กลุ่มสาขาอาชีพค่ะ เช่นสายทำนา ทำสวน ประมง ผู้พิการ สตรี สื่อสารมวลชน หรือผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์เป็นต้นนะคะ โดยหนึ่งคนเลือกได้หนึ่งกลุ่ม และเป็นตัวแทนได้แค่หนึ่งอำเภอเท่านั้นค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นหนึ่งในสองร้อยสว ก็จะต้องผ่านการโหวตถึงสามระดับด้วยกัน คือระดับอำเภอ จังหวัด และประเทศค่ะ ซึ่งในระดับอำเภอก็จะเลือกกันสองครั้งด้วยกันค่ะ รอบแรกจะเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มซะก่อนนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสายเชี่ยวชาญไหนๆก็จะอยู่ในกลุ่มของตัวเองก่อนค่ะ โดยที่ผู้สมัครแต่ละคนจะมีสองคะแนน และมีวิธีการในการใช้คะแนนได้หลายแบบค่ะ อาจจะเลือกสองคนก่อนก็ได้ค่ะ จะเลือกตัวเองหนึ่งคะแนน เลือกคนอื่นอีกหนึ่งคะแนนก็ได้ค่ะ หรือทั้งสองคะแนนที่มีจะเลือกผู้สมัครคนอื่นไปทั้งหมดเลยก็ได้ แต่ข้อห้ามก็คือห้ามเลือกผู้สมัครหนึ่งคนแล้วให้ทั้งสองคะแนนค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือผู้สมัครจะต้องทำความรู้จักเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ แล้วก็จดจำใบหน้า จดจำเบอร์ เพราะจะไม่ใช่การเลือกแบบกากบาทค่ะ และถ้าใครได้คะแนนสูงสุดเป็นห้าอันดับแรก จะได้ผ่านเข้าสู่รอบที่สองค่ะ ในรอบที่สองของระดับอำเภอนะคะ จะมีผู้สมัครในกลุ่มเชี่ยวชาญอื่นๆ มาร่วมอยู่ในสายเดียวกัน ผ่านการจับสลากแบ่งสายค่ะ จากนั้นก็เลือกไขว้กันเองในกลุ่ม หนึ่งคนเลือกได้หนึ่งกลุ่ม แต่ห้ามเลือกตัวเอง หรือว่ากลุ่มของตัวเองค่ะ เช่นดิฉันเป็นตัวแทนของสายสื่อมวลชนนะคะ ก็จะต้องไปโหวตเลือกเพื่อนๆที่มาจากกลุ่มอื่นค่ะ อาจจะเป็นกลุ่มทำนาทำสวนอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็มาดูกันว่าใครที่มีคะแนนมากที่สุดในสามอันดับแรก ก็จะเป็นตัวแทนไปสู้ต่อในระดับจังหวัดค่ะ
ตัวแทนกลุ่มจากแต่ละอำเภอจะต้องมาโหวตเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพเดียวกันก่อน ใครได้คะแนนมากที่สุด ห้า อันดับก็จะไปต่อในรอบที่สองค่ะ ในรอบที่สองจะมาจับสลากแบ่งสายกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลือกไขว้กลุ่ม กลุ่มละ หนึ่ง คะแนน ถ้าใครได้คะแนนสูงที่สุดเป็น สอง อันดับแรก ก็จะได้เป็นตัวแทนจังหวัดค่ะ
คราวนี้ในระดับประเทศก็จะต้องกลับไปเลือกเหมือนกับในรอบก่อนๆในครั้งแรกก่อนนะคะ เพียงแต่ว่าในรอบกลุ่มเชี่ยวชาญกลุ่มเดิมเนี่ยคราวนี้ผู้สมัครหนึ่งคนเลือกได้ สิบ คนหรือว่า สิบ หมายเลขค่ะ ซึ่งในรอบนี้ใครเป็น สี่สิบ อันดับแรกก็จะได้เป็นตัวแทนไปสู้ต่อในรอบ final ค่ะ ซึ่งในรอบ final จะเป็นการเลือกไขว้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะหนึ่งกลุ่มเลือกได้ห้าโหวตใครได้คะแนนมากที่สุดใน สิบ อันดับแรกก็จะได้เป็นสวตัวจริงแล้วค่ะ ส่วนบัญชีสำรองก็จะเป็นคนที่ได้คะแนนในลำดับที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ค่ะ นี่เป็นขั้นตอนในการโหวตเลือกสวทั้ง สาม ระดับนั่นเองค่ะ
สลับซับซ้อน ขั้นตอนมากมาย เลือกสว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของใคร โดยใคร เพื่อใคร ไทย พี บี เอส ถอดรหัสเลือกสว คนไทยได้อะไร ทุกช่องทางและเวทีที่คุณมีส่วนร่วม